สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นfirst layer นะครับ แบบพื้นฐานง่ายๆนะ ว่าเราจะเล่นยังไงให้ มัน เข้าที่เข้าทางได้อย่างรวดเร็วนะครับนะ first layer นี่จริงๆแล้วก็คือเล่นกันง่ายๆครับ ว่าเรามีตัวมุมที่เป็นตัว ขอบขาวเนี่ยมีอยู่แค่ 4 ตัวนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ หลังจากเล่น white cross แล้ว ตัวนี้เราเห็นนะครับ อยู่ไม่เป็นที่เป็นทางนะครับนะอยู่ผิดที่ มี ตัวขาวอยู่ที่เป็นตัวมุมนี่ตัวที่2นะครับ นี่ตัวที่3นะครับก็อยู่ผิดที่เหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่ตัวที่4เนี่ย ก็มีอยู่4ตัวให้เราเล่นวิธีเล่นง่ายๆ ก็คือว่าเราจะจัดการให้มันเข้าที่ ทีนี้หลักการในการเล่นของตัวรูบิกนั้นเนี่ยเราค่อยๆคิดค่อยๆทำไปก็ได้ครับ แต่ถ้าเราจะจำเรียกว่าจำกฎเกณฑ์นะถ้าเราจำกฎเกณฑ์ได้วิธีเล่นที่เราจะเล่นก็จะเร็วขึ้นครับนะในที่นี้ก็จะบอกกฎเกณฑ์ว่าการวางตำแหน่งนะที่เราจะเล่นนั้นทำให้เราเล่นง่ายนะครับมีกฎเกณฑ์ในการเล่นนะโดยที่ยังเป็นกฎเกณฑ์ที่ มีลักษณะที่เรียกว่า มีเหตุมีผลอยู่นะครับ ยังไม่ใช่เป็นลักษณะที่เป็นสูตรในการเล่นนะครับ ซึ่งสูตรในการเล่นจะเป็นอันหลังๆนะครับนะที่จำเป็นต้องใช้สูตร เพราะว่าถ้าใช้วิธีการ นึกในเหตุผลเนี่ยโอ้โหยากมากเลยนะครับนะ ก็เป็นอะไรที่เราต้องไปฝึกฝนกันนะครับ ตอนนี้เป็นเรื่องของการ ทำแบบเข้าใจ แล้วก็พอเข้าใจแล้วมันจะขึ้นใจครับเวลาทำนะครับ หนึ่งเลยก็คือว่า ตัวมุมที่มีตัวขาวนั้นเนี่ยจะต้องขึ้นมาอยู่ที่ชั้นบนครับต้องอยู่ชั้นสีเหลืองนี้นะครับ โดยที่ มันจะต้องอยู่ด้านข้างด้วยครับ ขาวอยู่บนเนี่ย จะเล่นไม่ได้นะครับ ต้องพลิกลงมาให้อยู่ด้านข้างให้ได้นะครับก็เป็นวิธีการในการพลิกลูกอีกทีหนึ่งพื้นฐานแล้วก็คือว่าขาวอยู่ข้าง เมื่อขาวอยู่ข้างนั้นนี่การจัดตำแหน่งเพื่อที่เอาลงนะครับนะก็ต้องลงให้ถูกที่ วิธีจัดตำแหน่งง่ายนิดเดียวครับว่าให้ดูนะเมื่อขาวอยู่ข้างแล้วนะครับนะ ให้ดู ว่าด้านหน้าของมันเนี่ยสีอะไรนะครับ หมุนไปให้ตรงนะครับ อันนี้ในที่นี้เราก็จะหมุนไปให้ตรงกับ center ของมันครับนะก็คือในที่นี้คือตัวนี้นะครับ center สีส้มนะครับ เมื่อได้ center สีส้มแล้วตำแหน่งที่มันจะอยู่ก็คือตรงนี้เลยเห็นไหมครับ เราเห็นเลยว่าอ๋อพอมันลากมาอย่างนี้ปุ๊บนี่มันใช่แฮะ ถ้าขาวอยู่ข้าง center สีส้มปุ๊บเนี่ยส้มเขียวส้มเขียวนะครับนะขาวก็อยู่ข้างล่างมันจะต้องกลับมาอยู่ที่นี่ นะครับ วิธีการในการทำนะครับ ตัวนี้ จะต้องมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้ ก็ง่ายๆคิดง่ายๆเลยครับว่า ไอ้ตัวนี้ก็ต้องยกขึ้นนี่ครับเหมือนต้องเอาออกมาครับเพื่อเอาตัวนี้มาแทนที่ วิธีการก็คือ1ต้องพลิกขึ้นไปข้างหน้า center อย่าลืมนะครับ center กับสีส้มที่อยู่เป็นสีเดียวกันอยู่ด้านหน้ามาหาเรานะครับนะ เราพลิกมันขึ้นไปครับ พลิกขึ้นไปอย่างนี้นะครับ นะตัวที่เราไม่ต้องการอยู่นี่แล้วนะครับตัวที่เราต้องการคืออยู่นี่ แล้วก็พลิกตัวนี้มาแทนที่ตัวนี้นะครับ เราเอามันขึ้นมาเพื่อเอาตัวนี้มาแทนที่ นะครับผมดีดมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ครับมาแทนที่แล้วมาแทนที่แล้วเราก็หมุนมันกลับลงมาที่เดิมครับหลักง่ายๆโอเคเราก็จะได้แล้วเห็นไหมครับ เราได้แล้วว่ามันกลับมาอยู่ในมุมที่เราต้องการแล้วนี่คือหลักง่ายๆว่าการวางตำแหน่งแล้วก็การที่เราจะพลิกลูกเข้ามาแทนที่แล้วเอากลับที่เดิมเป็นยังไงนะครับนั่นเป็นเหตุเป็นผลเลยทีนี้ ตัวถัดไปเราเห็นแล้วว่าโอ้นี่ไงครับสีขาว เนี่ยมุมขาวตัวนี้แต่มุมขาวอยู่ด้านบน มุมขาวอยู่ด้านบนเนี่ยไม่ได้เรื่องละ เราเล่นไม่ได้ ต้องเอามุมขาวนี้ไปอยู่ข้างให้ได้เพราะฉะนั้นเราจะทำการพลิกลูกตัวนี้นะวิธีการพลิกลูกดูนะครับ เราต้องไปพลิกลูกตรงมุมที่เรายังไม่ได้ทำมุมนี้เราทำแล้วเห็นไหมครับ เราทำเรียบร้อยแล้วเราต้องหมุนเลื่อนมันครับไปอยู่มุมที่ยังไม่ได้ทำ มุมนี้ยังไม่ได้ทำครับนะแล้วก็ดีซะอีกเราจะได้ยกตัวนี้ออกมาเพราะว่ามันเป็นตัวขาวที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับจะได้ยกขึ้นไปอยู่ชั้นบน นะ พลิกตัวนี้นะครับวิธีพลิกครับ พลิกไปเลย นะครับพอพลิกไปแล้ว ต้องบิดมันออกนะครับ บิดมันออกนะพลิกมันอยู่นี่ใช่ไหมครับ เพราะว่าพอพลิกไปแล้วเราต้องพลิกกลับมาอีกทีนึงเพื่อเอาไอ้ตัวขาวที่เรายกขึ้นมาตรงนี้เนี่ยกลับไปเข้าที่เดิมไม่ทำลายมันนะครับนะเราต้องบิดตรงนี้ไปเนี่ย ดีดไปอีกทีดีไหมเพราะว่าเราเห็นแล้วขาวมี2อัน ถ้าเราพลิกตัวนี้กลับมานี่ขาวนี่จะกลายเป็นหน้าขาวขึ้นมาอีกเนาะเราทำงานทีเดียวพร้อมกันเลย2ตัวครับเราเห็นขาวนี่ขาวนี่อยู่ข้างแล้วดีดไป2ทีนะครับ มันจะอยู่นี่กับอยู่นี่เห็นไหมครับ แล้วเราก็ถึงจะหมุนตรงนี้ลงมานะครับหมุนกลับลงมา โอเคเราได้ขาวข้างมา2ตัวเลยเห็นไหมครับนะพอได้ปุ๊บขาวข้าง2ตัวก็จัดการเลยครับ นะ ขาวไปอยู่ข้างเอาหน้าด้านนี้ของมันนี่ไปอยู่ตรง center ครับนี่ครับ นะครับอันนี้เรียบร้อยเนาะมาหยิบนี่คือว่าจัดวางตำแหน่งเสร็จปุ๊บ พอวางตำแหน่งเสร็จปุ๊บบอกได้เลยเราบอกได้เลยว่ามันจะต้องมาอยู่ข้างล่างนี้ นะครับเห็นไหมครับ ขาวส้มน้ำเงินอันนี้คือส้มนี่คือน้ำเงิน เห็นชัดๆเลยว่าอ้าวเรามาถูกทางแล้วนะครับวิธีการก็ง่ายๆต้องยกตัวนี้ขึ้นไปนะครับยกออกไปมันจะมาแทนที่ได้ไงถ้าไม่ยกออกไป ต้องยกออกไปครับ พอยกออกไปปุ๊บมันมาอยู่นี่นะครับตัวที่จะมาแทนที่อยู่นี่เอาตัวนี้มาแทนที่ตรงนี้ครับหมุนมาเลยครับ แทนที่ตำแหน่งตรงนี้แล้วหมุนกลับลงมาครับเห็นไหมครับเข้าที่เรียบร้อยนะเข้าที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เรามาดูอีกนี่ตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้ที่เราทำแล้วดูข้างหลังนี่เลยนี่ไงสีน้ำเงิน น้ำเงินอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเราพลิกลูกมานี่ แล้วเราก็หมุนตัวนี้ นะครับ ให้ หน้าน้ำเงินตรงกับน้ำเงินขาวอยู่ข้างเห็นไหมครับนะขาวอยู่ข้าง เรียบร้อยนะเรียบร้อยครับตัวนี้ต้องมาอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นยกตัวนี้ขึ้นไปครับ แล้วก็หมุนตัวนี้ตัวที่เราต้องการให้ลงมาเนี่ยมาแทนที่ครับ มาแทนที่ตำแหน่งนี้แล้วก็หมุนลงมา เห็นไหมครับเนี่ยน่าจะเข้าใจได้นะครับแล้วก็เราก็จะได้ขาวอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับนะเราหามุมเลยครับ เราก็ง่ายๆครับนี่คือด้านนี้เป็นสีเขียวมันก็ต้องหมุนไปทางด้าน center เขียวครับ นี่ไงครับนะผมใช้วิธีหมุนตัว2ตัวล่างเนี่ย เนาะมาชนกันกับตรงนี้เนาะหมุนช่วยกันนะครับตัวบนหมุน ขวาตัวล่างหมุนซ้าย2อันเลยนะครับแล้วก็จะเห็น center กับตัวหน้าสีเขียวตรงกันขาวอยู่ข้างนะครับนะอันนี้ก็เป็นตัวที่ เช่นเดียวกันมันจะต้องมาแทนที่ตรงนี้ตรงนี้ต้องยกขึ้นไปเลยครับนะหน้า center หันเข้าหาเราเรายกขึ้นตรงๆอย่างนี้นะครับอย่าไปยกอย่างนี้นะครับนะผิดทางนะครับนะยกขึ้นตรงอย่างนี้นะ มันอยู่นี่นี่ต้องมาแทนที่ตรงนี้ แล้วก็ดีดกลับลงมาอย่างนี้ เท่านี้นะครับชั้นล่างเราก็ได้เรียบร้อยเนาะเห็นไหมครับชั้นล่างเรียบร้อยหมดแล้ว นะนี่คือวิธีการทำชั้นแรกนะครับชั้นแรกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเราดูตัวอย่างชั้นแรกด้วยตัวอื่นๆอีกนะอีก 2-3 ตัวนะ 2-3 ตัวอย่างนะครับ โอเคอันนี้เราได้ white cross แล้วเหมือนกันเห็นไหมครับ white cross แล้วโอเคครับดูเลยข้างบน โอ้ดูเสร็จปุ๊บอ้าวข้างบนตัวขาวเนี่ยมีแต่หงายขึ้นบนถ้าหงายขึ้นบนไม่มีตัวไหนข้างล่างไม่มีตัวไหนที่ไม่มีมุมไหนที่ทำเรียบร้อยเลยเห็นไหมครับ ไม่เข้าที่สักมุมเลยถ้างั้นเราก็จัดการยกขึ้นทันทีนะครับยกเพื่อจะบิดลูกได้ทันทีเลยนะครับ ยกขึ้นไปนะครับ แล้วก็บิดออกนะครับเนี่ยขาข้างมาแล้วนะครับบิดออกไป แล้วก็จะได้บิดตัวนี้กลับมานะครับ เราได้ตัวนี้มาเห็นไหมครับเราได้ตัวนี้มาซึ่งตัวนี้เนี่ยตัวนี้ด้านหน้าของมันเนี่ยคือสีส้มเห็นไหมครับส้มอยู่นี่นะครับบิดมาเลย หมุนลูกมาดูเห็นไหมครับขาวด้านข้างตรงนี้นะมีส้มอยู่ตรงนี้ ง่ายๆ นะ ตัวนี้ต้องมาแทนที่นี่ต้องยกตัวนี้ขึ้นไป ยกขึ้นไปนะครับ บิดตัวนี้มาแทนที่ บิดตัวนี้กลับคืนมาเห็นไหมครับเราได้ตัวนี้มาแล้วนะมันพลิกไปพลิกมามันโผล่ขึ้นมา ขาวก็เขียว หมุนไปทางเขียวเลยครับ นะครับขาวอยู่ข้างเขียวตรง center นะครับนะก็ ตัวนี้ต้องมาแทนที่ที่นี่ยกตัวนี้ขึ้นไป ยกเอาตัวนี้มาแทนที่ตรงนี้ แล้วหมุนมันลงมานะครับนี่เป็นเหตุเป็นผลง่ายๆนะครับที่เราดูแล้วก็เราจะเห็นตัวนี้อีกมาแล้วนะครับขาวข้างด้านหน้าเป็นสีแดงเพราะฉะนั้นหมุนไปหาสีแดงครับนะมาหาสีแดงได้แล้วนะครับตัวนี้ต้องมาแทนที่ตรงนี้ยกตัวนี้ขึ้นครับ ตัวนี้มาแทนที่ตรงนี้ เราบิดลงมานะครับ โอเคไหมครับได้ตัวนี้มาอีกแล้วนะครับง่ายๆเลยสีขาวอยู่นี่เขียวอยู่นี่หมุนไปหาเขียวครับ เห็นไหมครับ เราก็มาแทนที่ตรงนี้ยกตัวนี้ขึ้นมา เอาตัวนี้มาแทนที่ตรงนี้ แล้วก็บิดลงมาจบครับนะอันนี้ก็จะเข้าใจกันง่ายขึ้นจะทำให้เห็นเร็วขึ้นในลูกถัดๆไปนะครับ โอเคลูกนี้เนี่ย white cross เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย มีตัวนี้ ขอบข้างเล่นเลยครับเห็นปุ๊บเล่นเลย ขาวอยู่ข้างหน้าเป็นสีส้มบิดมาหาส้มเลยครับนะแล้วก็ตัวนี้ต้องมาแทนที่นี่ยกตัวนี้ขึ้นครับ ปัดตัวนี้มาหา ปัดคืนลงมานะครับเล่นเร็วขึ้นนะครับนะแล้วก็พอจังหวะถัดไปอ้าวอยู่ชั้นบนนี่ขาวอยู่นี่ นะแล้วก็เราดูข้างล่างตัวนี้มุมนี้ยังไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นตรงนี้บิดขึ้นได้เลยเวลาเราบิดขึ้นตรงนี้ถ้ามุมนี้ถูกต้องเราบิดขึ้นอย่างนี้ตรงนี้จะเสีย ถ้าสมมุติว่ามันอยู่ในสมมุตินะครับสมมติว่ามันอยู่ในตำแหน่งนี้ นะตรงนี้ถูกต้องแล้วเนี่ยเราต้องบิดไปหาตำแหน่งนะตรงตำแหน่งมุมที่ยังไม่ถูกต้องเราถึงจะบิดขึ้นอย่างนี้นะครับบิดขึ้น นะครับแล้วก็ปัดออกนะครับนะปัดออกมานี่แล้วก็บิดตรงนี้ลงมา คือลงมาได้ตัวนี้นะครับโดยที่ตรงนี้เป็นหน้าแดงใช่ไหมครับนี่แดงหันมาทางด้านแดง นะครับแล้วก็หมุนลงมาดูนะครับ นี่คือด้านหน้าแดงเรียบร้อยตรงนี้มาแทนที่ตรงนี้ยกตัวนี้ขึ้นนะครับ เอามันมาแทนที่ครับ แล้วก็ปัดลงมานะครับ โอเค อันนี้ได้แล้วนี่ขาตัวไหนเอ่ยนี่มาตัวนี้โผล่มาใช่ไหมครับด้านนี้เป็นสีเขียวหมุนไปหาเขียวเลยครับ นะครับขาวอยู่ข้างอยู่แล้วนะครับตัวนี้ต้องมาแทนที่นี่ยกตัวนี้ขึ้นไปเลย อันนี้มาแทนที่ตรงนี้ เราหมุนลงมาเลยครับนะเราก็จะได้ ชั้นแรกเรียบร้อยนะครับเนี่ยชั้นแรกเรียบร้อยอย่างสวยงามนะครับดูตัวอย่างตัวสุดท้ายนะครับนะ4ตัวเลย นะอันนี้ก็ white cross เรียบร้อยแล้วนะครับ white cross แล้ว นะอันนี้นี่ขาวขาวขาวนี่4ตัวนี้นะครับเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนี่คือหน้า น้ำเงินเนี่ยอยู่ตรงกับ center แล้วตัวนี้ ต้องมาแทนที่นี่ตรงนี้ต้องยกออกไปยกขึ้นเอาตัวนี้มาแทนที่ตรงนี้ แล้วก็หมุนลงมานะครับไม่ต้องจำสูตรเอาเหตุผลเลยครับนะครับแล้วก็อันนี้ ขาวตัวนี้น้ำเงินนะครับหมุนไปหาน้ำเงินเลยครับ ให้หน้า center ตรงกันกับน้ำเงินตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว ตัวนี้ต้องมาแทนที่นี่ยกตัวนี้ขึ้น เอาตัวนี้มาแทนที่ตรงนี้ แล้วดีดกลับลงมานะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วดูถัดไปคือตัวนี้ ตัวนี้จะต้องพลิกใช่ไหมครับ มันขาวอยู่บนไม่ได้ เวลาจะพลิกก็ต้องดูเลยว่า เอ๊ะ มันต้องพลิกตรงมุมที่ยังไม่ทำ นี่คือมุมนี้ยังไม่ได้ทำใช่ไหมครับ ก็ต้องพลิกตรงนี้นะครับ พลิกตรงนี้เสร็จปุ๊บ ปัดมันออกไป เนี่ยครับ ปัดมานี้เสร็จ เราจะต้องพลิกตรงนี้ลงมาอยู่ดีนะ แต่ว่าตรงนี้มันหงายอยู่เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราปัดออกไปเลยมันก็ยังหงายอยู่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องปัดออกไปครับ เราพลิกตรงนี้กลับมาเลย มันก็อยู่ข้างทันทีเลยเห็นไหมครับ ได้2ที ได้งานทันทีเลยว่ามีขาวข้างอยู่ขอบข้างอย่างนี้เลย โอเคไหมครับ แล้วนี่คืออะไร สีส้มหมุนมาหาส้มครับ นะครับ พอหมุนมาหาส้มเสร็จง่ายๆเลย ตัวนี้ต้องมาแทนที่นี่ ยกตัวนี้ขึ้น ตัวนี้ปัดกลับมานี่ แล้วก็หมุนลงมานะครับ จะได้ตัวนี้มา นี่เขียวใช่ไหมครับ หมุนมาหาเขียวครับ center ตรงกันนะครับ ขาวอยู่นี่นะครับ ต้องมาแทนที่นี่แน่นอน หมุนตรงนี้ขึ้น ตัวนี้ปัดกลับมา หมุนตัวนี้ลงครับ เรียบร้อยนะครับ ชั้นล่างเราได้เรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดนี้เลยนะครับ หลังๆจะทำเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับ หวังว่าจะเข้าใจกันได้ไม่ยากนะครับ